ที่เขาเงียบนะแต่ใจเขาไม่เคยว่างเลยนะ มาดูกันว่าในหัวของเขาตอนเนี้ยคิดอะไรกับคุณอยู่ หน้าเขานิ่งแต่เขาคิดถึงคุณทุกคืนเลยหรือเปล่า มาอ่านใจเขาให้รู้เรื่องกันดีกว่า เขาหยุดส่องคุณไม่ได้นะ ใจเขาตอนเนี้ยคิดถึงคุณนะ แต่เขาอาจจะไม่พูด ปากแข็งระดับท็อปของประเทศเลยนะ ไม่ทักไม่ไลค์ไม่เม้นแต่ใจคือ ให้คุณเต็มอะมีเท่าไหร่ให้เท่านั้น เต็ม10เต็มร้อย ตอนนี้ความรู้สึกของเขาที่แอบเจาะไปดูนะ เขาเหมือนคนที่เพิ่งรู้ตัวว่ากำลังติดคุณงอมแงมนะ ไม่ว่าเขาจะแอบดูคุณอยู่ในชีวิตจริง หรือแอบส่องคอนเทนต์ของคุณ หรือบางทีก็แอบดูรูปของคุณอยู่ก็ได้ แต่ไม่กล้าลุก แต่ก็ไม่อยากให้คุณหายไปจากชีวิตเขา เขากลัวว่าถ้าหากเขาเข้าไปในชีวิตคุณ กลัวคุณไม่ชอบ แล้วก็จะตีเฟดออกไปจากชีวิตเขา อะไรประมาณนี้ เขาไม่ได้พูดคุยกับคุณนะในชีวิตจริงหรือพูดน้อยมาก เขาไม่ได้พูดอะไรชัดเจน แต่ในหัวของเขาอ่ะ เหมือนเขาวางแผนชีวิตคู่เงียบๆไปแล้วนะ แกล้งนิ่งแต่จิตเนี่ยโคตรส่งมาหาคุณชัดเจนมาก เขาอยากเป็นคนของคุณแบบไม่ต้องมีพิธีก็ได้นะ เขารู้สึกว่าตอนเนี้ยเขาเป็นคนของคุณได้เลยนะ อยากเข้าไปอยู่ในครอบครัวของคุณได้เลย ไม่ต้องมีพิธีรีตองเลย ถ้าคุณจะดึงแขนเขาเข้าบ้านเลย เขาก็จะไม่ถามคุณสักคำนะ คือเตรียมพร้อมอะ บางคนอาจจะเก็บข้าวของเก็บเสื้อผ้าแพ็คใส่กระเป๋าแล้ว เผื่อคุณจะดึงแขนเขาเข้าบ้านวันไหนเขาพร้อมเลยนะ ไม่กลับบ้านเขาแล้ว คิดประมาณนั้นเลย แบบเป็นคนของใจคุณตั้งนานแล้วอะ คุณน่ะเป็นคนของใจเขาตั้งนานแล้ว เป็นเจ้าของหัวใจของเขาตั้งนานแล้ว เวลาเขาเจอคุณจริงๆจังๆนะ เจอแบบตัวเป็นๆหรือว่ามองไกลๆได้หัวใจเขาเต้นตึกๆตักๆเลย แต่เขาแค่ทำตัวเหมือนคนไม่มีหัวใจเป็น robot เป็น AI เท่านั้นเองนะ เขากำลังคิดหนักนะ ว่าจะจีบว่าจะเดินหน้าหาคุณดีไหม เข้าไปทักคุณเลยดีไหม หรือรอให้คุณส่งสัญญาณทักหาเขาก่อน เป็นคนที่ไม่กล้านะ ถ้าหากว่าไม่แน่ใจหรืออยากรู้ว่าเขาคิดรู้สึกยังไงกับคุณ ก็ลองหายไปเลย เงียบไปเลย หรือบล็อกเขาไปเลยนะ เดี๋ยวจะรู้เลยว่าเขาทนไหวแค่ไหน หรือเขาจะตามหาคุณไหม นี่แหละ มันก็จะเป็นอะไรที่แสดงให้คุณเห็นว่าเขารู้สึกอย่างไร คุณสำคัญแค่ไหน เพราะคนที่ทำเป็นเฉยคือคนที่ใจไม่เคยวางจากคุณเลยตอนนี้ พลังงานของคนคนนี้นะคะ เอาจริงเขาไม่หายไปไหนหรอก เขาไม่หายไปจากชีวิตคุณหรอก เขาแค่รอให้คุณอ่านใจออกว่า แอบรักอยู่เงียบๆ เขาอยากให้คุณรู้ว่าเขาแอบชอบ แอบคิดถึงแอบรักคุณมากมายอยู่เงียบๆที่นี่ เหมือนคนจะแอบนะ แต่ก็ไม่อยากจะแอบมิดให้คุณไม่รู้อะไรประมาณนั้นเลยนะ บางทีคุณอาจจะคิดว่าเขาเงียบไป คุณไม่ต้องวิ่งหา เดี๋ยวพลังจิตเขาจะมาหาคุณเอง เพราะเขาไม่ไปไหนเลย วนเวียนแต่อยู่กับคุณคิดถึงคุณนี่แหละ ใครอยากให้ความรักสมหวังนะ และไม่กล้าทักกัน ไม่กล้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทักหากัน ก็ขอให้มีโอกาสนะคะ เปิดใจคุยกันนะ เป็นพลังงานที่มีโอกาสดีๆ พลังงานพิเศษ ใครอยากได้พลังงานนี้ ใครชื่นชอบ น้อมรับไป ขอให้เจอคนที่ใช่ ขอให้เจอเนื้อคู่กัน ขอให้เจอโซเมต ขอให้มีความสุขในชีวิต ขอให้เจอคนของใจ ขอให้มีความสุขนะคะ กดไลค์ กดคอมเมนต์ได้นะคะ รับพลังงานดีๆไป เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ